ครับที่เราจะมา test ในเรื่องของการ ทำกระโปะง่ายๆให้เป็นเรื่องง่ายทานเล่นๆที่บ้านนะครับ ตอนนี้เป็น product ใหม่ของเรานะครับเป็นกระโปะแท่ง เรามาลองทอดกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราตั้งไฟให้ได้170 องศาอย่างน้อยนะครับ อันนี้ไม่ต้องคลี่ครับไม่เหมือนเมื่อวาน ตักใส่เลยครับ ทอด ขนมด้านนี้เม็ดเลย โอเคนะครับ บาน ครับ มันจะพองขึ้นมาเป็นเท่าตัวเลยครับผมใส่เยอะไปหน่อยนะเนี่ย โอเคไม่ใช่ปัญหาครับผม นี่นะครับเห็นไหมครับสวยงามครับผม สวยงามเอาให้เกียรตินิดหนึ่ง โอเค เสร็จครับ